สำนักสงฆ์ดอยแสงธรรม ภูมิมงคลแห่งบ้านสบสะป๊วด ตลอดทั้งหมู่บ้านใกล้เคียง อันเป็นที่ตั้งของเจดีย์เก่าแก่ ซึ่งปัจจุบันได้รับการถวายนามมงคลว่าพระธาตุทันใจนั้น ในวันพระ8ค่ำบ้าง 14ค่ำบ้าง 15ค่ำบ้าง หรืออาจมีปรากฏในวันอื่นใด ที่จะทำให้พระภิกษุสงฆ์หรือบุคคลทั่วๆไปได้เห็นปรากฏการณ์แก้วเสด็จหรือพระธาตุเสด็จ ซึ่งอาจปรากฏให้เห็นแสงสว่างไสวเปล่งรัศมีแห่งมงคลให้ปรากฏต่อสายตาในยามราตรี บางครั้งก็เห็นเป็นรัศมีแห่งแสงของพระธาตุหรือแก้วนั้นเป็นสีทองอาราม บางครั้งก็เห็นเป็นความนวลใยสว่างไสวของสีขาวนวลตา พร่างพราวไปทั่วบริเวณ บางครั้งก็ปรากฏแสงสว่างด้วยรัศมีสีเขียว เย็นตาเย็นใจเมื่อได้ประจักษ์ในลักษณะเป็นลูกแก้วกลมโตขนาด 9 นิ้วของบาทพระ บางครั้งก็เสด็จมาพร้อมลูกแก้วบริวารนับร้อยดวง ซึ่งมีขนาดเล็กลงกว่าองค์ประธาน และมีสีสันหลากหลาย แม้ได้เห็นเพียงเสี้ยววินาทีก็นับว่าเป็นมหามงคลยิ่งนัก ดอยแสงธรรม นอกจากจะเป็นภูมิมงคล ด้วยมีแม่น้ำล้อมรอบทั้งสามด้านแล้ว ยังเปี่ยมไปด้วยมงคลแห่งแก้วเสด็จ หรือพระธาตุเสด็จ อันจะหาสถานที่หรือภูมิใดๆให้ปรากฏเห็นรัตติการแห่งมงคลแบบนี้นั้นเห็นจะยาก จึงนับว่าเป็นบุญวาสนาของผู้ที่ได้อยู่อาศัยใกล้รัศมีแห่งความเป็นมงคลนี้ และเป็นความโชคดีถ้าจะกล่าวว่า เป็นบุญที่ได้มาอยู่ใกล้ หรือได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ จนถือได้ว่าเป็นปกติวิสัยในชีวิตประจำวันก็ไม่น่าจะผิด แต่ที่เห็นอยู่ก็คือ ความโชคดีของผู้คนทั้งใกล้และไกล ที่ได้หาโอกาสมาไหว้พระธาตุเจดีย์แห่งนี้ และยังมีส่วนในการร่วมแรงร่วมใจบูรณะสร้างสรรค์วัดร้างแห่งนี้ให้กลับมาเป็นวัดที่สมบูรณ์ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งต่อไปก็จะเห็นองค์พระเจดีย์ที่หลับไหลกับกาลเวลามานานนับหลายร้อยปี ได้กลับมาเป็นองค์พระธาตุเจดีย์นามว่าพระธาตุทันใจ เด่นตระหง่านเป็นมิ่งมงคล และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ตั้งอยู่คู่กับโลก และพระพุทธศาสนาสืบไป พระธาตุทันใจเป็นเจดีย์เก่าแก่ ซึ่งน่าจะมีอายุนานนับหลายร้อยปี หรืออาจจะนานนับพันปีก็ได้ เมื่อคราวที่พระอาจารย์สุบรรณสิริธโรแห่งวัดถ้ำผาเกิ้งอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่พระอาจารย์สุรเชษฐ์ปิยสีโรเคารพศรัทธาเป็นยิ่งนัก ได้มาพักค้างคืนที่บริเวณวัดร้างบนดอยแสงธรรม เมื่อปีพ.ศ. 2554 นั้น ในขณะท่านนั่งภาวนาในกุฏินั้น ได้เกิดนิมิตเห็นนายทหารใหญ่ พร้อมด้วยทหารติดตามอีก 4-5 คน เดินขึ้นมาบนดอยวัดร้าง แล้วได้เข้ามากราบท่าน ซึ่งเมื่อพระอาจารย์สุบรรณได้ถามถึงความเป็นมาของวัดร้างแห่งนี้ ก็ได้รับคำบอกเล่าว่า วัดร้างแห่งนี้นะท่านเจ้าเมืองได้สร้างไว้ ซึ่งก่อนนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก มีโบสถ์วิหารกุฏิสวยงามมากและมีพระสงฆ์อยู่ประจำวัดจำนวนมาก ตลอดทั้งบริเวณโดยรอบของวัดก็ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้นานาชนิด และมีต้นขนุนขึ้นอยู่รายรอบบริเวณวัดอย่างมากมาย เจ้าเมืองได้สร้างเจดีย์และบรรจุสิ่งมงคลจำนวนมากไว้ภายใน เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และที่สำคัญก็คือเพื่อสืบต่อพระศาสนา แต่ต่อมาต้องถูกปล่อยให้ทิ้งร้าง ด้วยว่าวัดแห่งนี้อยู่ในเส้นทางเดินทัพ จากลำพูนไปตีเมืองลำปาง เมื่อกองทัพเดินทางมาถึงหมู่บ้านและบริเวณวัดแห่งนี้ก็ได้มีการเข่นฆ่าผู้คนบ้างจับเป็นเชลยศึกบ้าง จนผู้คนทั้งหลายต้องทิ้งบ้านทิ้งวัดเพื่อหลบหนีอันตรายจากเหล่าทหารที่เดินทัพมา จึงเป็นเหตุให้วัดบนดอยนี้ถูกปล่อยทิ้งไม่มีผู้อยู่ดูแล จนกลายเป็นวัดร้างเรื่อยมา ตามสัจธรรมของอนิจจังคือความไม่เที่ยง ยังคงสภาพให้พอมีหลักฐานหลงเหลือ เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน นั่นก็คือเจดีย์เก่าแก่ที่ปัจจุบันมีสภาพปรักหักพัง แต่ก็พอสังเกตเห็นสภาพโครงร่างจากฐานของเจดีย์รวมทั้งก้อนอิฐที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆฐานเจดีย์ จากการบอกเล่าของนายทหารใหญ่ผู้นั้นได้บอกว่า ภายในเจดีย์นั้น ผู้สร้างได้นำสิ่งของมีค่าที่เป็นมงคล ตลอดทั้งทรัพย์สมบัติมากมายบรรจุไว้ภายใน ซึ่งก็ได้รับการบอกกล่าวว่า เจ้าของผู้เฝ้าเจดีย์นั้นหวงแหนมาก เคยมีผู้คิดจะลักลอบขุดเอาหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของมงคลทั้งหลายที่บรรจุอยู่ภายในเจดีย์นั้นไปได้แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งคาดว่า จะเจออาถรรพ์จากผู้เฝ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเจดีย์นั้น นายทหารคนนั้นยังได้กล่าวอีกว่า ถ้ามีผู้ใด จะมาบูรณะหรือสร้างวัด และเจดีย์ให้กลับมาสู่สภาพแห่งความเจริญต่อไป ภูมิเจ้าที่หรือเทวาอารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาก็จะคอยเอื้ออำนวยช่วยเหลือให้การบูรณะก่อสร้างนั้นสำเร็จไปในที่สุด และก็จะเกื้อกูลอำนวยผลให้ผู้บูรณะก่อสร้างวัด และเจดีย์แห่งนี้นั้น ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข มีความมั่นคงในความเป็นอยู่ตามสมควรแก่บุญวาสนา ทั้งนี้ นอกจากผู้ที่นำพาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเพื่อการบูรณะก่อสร้างแล้ว ก็หมายรวมถึงผู้ที่มีส่วนร่วมสละแรงกายแรงใจ ตลอดจนผู้ที่ได้เสียสละบริจาคทรัพย์สินตามกำลังของตัวเอง เพื่อการบูรณะสร้างวัดและเจดีย์นั้น ได้รับความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขตามสมควรแก่บุญกุศลที่ได้มีส่วนร่วมในการบูรณะสร้างวัดและเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งต่อไป จะเจริญรุ่งเรืองเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญกุศล เป็นสถานที่บำเพ็ญสมณกิจ ตลอดจนการเข้ามาอาศัยเป็นที่บำเพ็ญธรรมตามโอกาสอันควรต่อไป ซึ่งก่อนที่พระอาจารย์สุบรรณสิริธโรจะเดินทางกลับไปนั้น ท่านยังได้กำชับให้พระอาจารย์สุรเชษฐ์ปิยศรีโร สร้างวัดและเจดีย์ให้กลับมาเป็นสภาพที่สมบูรณ์ ตามที่เจ้าของหรือภูมิเจ้าที่ ผู้เฝ้าดูแลรักษา ได้บอกกล่าวไว้ เพื่อจะยังประโยชน์ต่อพระศาสนา ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาต่อไป จึงนับว่าเป็นความโชคดีของผู้คนที่อยู่ตามหมู่บ้านละแวกนี้ รวมทั้งที่อยู่ตามหมู่บ้านอื่นๆทั้งใกล้และไกล ที่จะได้มีโอกาสได้บำเพ็ญบุญกุศล บำเพ็ญบารมีให้กับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการสละแรงกายก็ดี แรงใจก็ดี ตลอดจนการเสียสละบริจาคทรัพย์สินตามสมควรแก่กำลังของตนเอง นับว่าเป็นบุญวาสนายิ่งนัก ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมแรงร่วมใจในการสั่งสมบุญกุศลบารมีให้กับตนเอง ซึ่งจะเป็นอริยทรัพย์ติดตามตัวไปนับตั้งแต่ชาตินี้และชาติหน้าต่อๆไป กล่าวคือ การสร้างเจดีย์นั้นมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือเพื่อสืบต่อพระศาสนา โดยได้มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตลอดจนวัตถุที่เป็นมงคลต่างๆมากมายไว้ภายใน จึงควรค่าแก่การสักการะบูชากราบไหว้ต่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งคติความเชื่ออันเกิดจากศรัทธาที่ยิ่งใหญ่นั้น เชื่อว่าการสร้างเจดีย์นั้นมีอานิสงส์ที่ถือว่าเป็นมหาอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ปรากฏในจารึกต่างๆ เช่นพระไตรปิฎก ตลอดจนคัมภีร์ต่างๆ ดังนี้ว่า บุญกุศลจากการสร้างเจดีย์นั้น เป็นบุญเพื่อสืบพระศาสนา เป็นมหาอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ส่งผลให้ผู้สร้าง ตลอดจนผู้มีส่วนร่วมในการสร้าง มีอายุยืน มีสุขภาพดี ดังปรากฏในบันทึกประวัติของท่านพ่อรี ธรรมทโร วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้บันทึกไว้คราวท่านได้ประชุมคณะกรรมการวัด ตลอดจนคณะสงฆ์ ซึ่งท่านได้ปรารภถึงการสร้างพระเจดีย์ก่อนที่จะสร้างพระอุโบสถ แต่คณะกรรมการต่างๆ ต่างลงความเห็นให้สร้างพระอุโบสถก่อน โดยไม่รู้ว่าที่ท่านพ่อรีปรารภอยากให้สร้างเจดีย์ก่อนนั้นด้วยว่ามีนัยยะสำคัญต่อการต่ออายุของท่าน ซึ่งมาทราบเหตุผลในภายหลังแล้ว เมื่อท่านพ่อรีได้อาพาธและได้ปรารภถึงเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องสายเกินไปเสียแล้ว นอกจากนี้อานิสงส์จากการสร้างเจดีย์ยังมีอีกมากมาย เช่น เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทไม่มัวเมาในชีวิต เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เมื่อใกล้ดับขันธ์ก็มีสติสัมปชัญญะมั่นคงไม่หลงลืม ย่อมได้เกิดในที่เหมาะสมสำหรับสร้างบารมี ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง มีชื่อเสียงเกียรติยศไปทั่วทิศ ไม่ตกนรกตลอดร้อยชาติ เมื่อยังไม่หมดกิเลสในพระพุทธศาสนาย่อมไปเกิดในสวงสวรรค์ ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ดังได้กล่าวมานั้นก็น่าจะมีอานิสงส์อีกมากมาย สมกับคำว่ามหาอานิสงส์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ปิติยินดีต่อผู้ที่ได้มีโอกาสได้สร้าง หรือได้ร่วมสร้างเจดีย์เป็นยิ่งนัก ซึ่งในโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมและอนุโมทนาบุญกุศลกับอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่มุ่งมั่นศรัทธา อุทิศเวลาและกำลังกายกำลังใจ ตลอดจนกำลังทรัพย์ของตนเองตามสมควรแก่ฐานะ เพื่อบูรณะสรรสร้างสำนักสงฆ์ดอยแสงธรรมนี้ ให้สำเร็จลุล่วงมาด้วยดี เพื่อให้วัดร้างในอดีตได้กลับมาเป็นวัดที่สมบูรณ์ เจริญรุ่งเรือง เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญบารมี เพื่อภายภพนี้และภพหน้า และมุ่งมั่นในศรัทธาที่จะบูรณะสรรสร้างพระเจดีย์เก่าแก่มหามงคลนั้น ได้กลับมาสถิตตั้งตระการตาสง่างามเป็นมิ่งมงคลแก่ท้องถิ่น แก่หมู่บ้าน แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และอยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบไป